Smart Trade กับ Classic Gold โทร 026180808
พูดคุยกันนะครับกับทางด้านของคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับสวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
ครับ 2-3 วันที่ผ่านมาราคาทองคำนั้นดูเหมือนว่าจะสามารถกลับตัวขึ้นมาได้นะฮะณเวลานี้ถือว่าตกรถไฟกันแล้วหรือยังครับ
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะก็
ครับ
ต้องดูนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ราคาทองคำก็ขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่สำคัญ 1,600 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะแล้วก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้นะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ราคาทองคำก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆนะคะ
ครับ
1,585 เหรียญถึง 1,599 เหรียญนะคะก็สังเกตดูถ้าเกิดว่าราคาทองคำนะคะแล้วก็ ยังไม่สามารถผ่านแนวต้านที่ระดับ 1,600 เหรียญไปได้นะคะโอกาสที่ราคาทองคำจะย่อตัวนะคะมาบริเวณแนวรับ 1,577 เหรียญแล้วก็ 1,565 เหรียญยังมีอยู่นะคะแนะนำนักลงทุนที่ มีการถือ long position อยู่นะคะให้รอดูจังหวะว่าถ้าเกิดราคาทองคำนะคะ ก็สามารถ rebound ขึ้นไปนะคะแล้วก็ยังไม่ผ่าน 1,600 เหรียญก็ทำกำไรออกมาก่อนนะคะแล้วก็รอไปซื้อสะสมบริเวณแนวรับจะเหมาะสมกว่า 1,577 หรือ 1,565 นะคะแล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าราคาทองคำนะคะหลุดบริเวณ 1,550 นะคะก็อาจจะ stop loss ลงมาเพราะว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะลงไป test low เดิมนะคะที่ระดับประมาณ 1,527 เหรียญยังมีอยู่นะคะถ้าเกิดราคาทองคำยังไม่สามารถผ่านแนวต้านบริเวณ 1,600 แล้วก็ 1,625 เหรียญไปได้แล้วก็ยังมองว่าเป็นการ rebound ทางเทคนิคเท่านั้นนะคะค่ะ
ครับคุณณัฐครับดูเหมือนว่าเช้าวันนี้จะมีแรงขายออกมาบ้างนะครับวินาทีปัจจุบันอยู่ที่ 1,591 เหรียญ16 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ถ้ามองทาง Technical Analysis เนี่ยถือว่าจะทำให้แนวโน้มนะครับของการลงทุนทองคำเนี่ยเสียไหมครับสำหรับรายสัปดาห์ครับ
ค่ะสำหรับราคาทองคำนะคะต้องบอกว่าจริงๆแล้วหลังจากที่ ราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาจากการที่ลงไปทำโล 1,527 เหรียญนะคะถือว่าเป็นการ rebound ทางเทคนิคนะคะเพราะว่าราคาทองคำนะคะก็ปรับตัวลงไปมากแล้วก็ถือว่าแนวรับบริเวณ 1,525 เหรียญบริเวณนั้นถือว่าเป็นแนวรับที่สำคัญนะคะ
ครับ
การที่ราคาทองคำ rebound ขึ้นมาแล้วจะกลับทิศกลายเป็นทิศทางที่ขาขึ้นนะคะก็ต้องเบรกผ่าน 1,600 หรือ 1,625 เหรียญไปได้เพราะฉะนั้น
ครับ
ช่วงนี้การที่ราคาทองคำน่าจะมีแรงเทขายออกมาบริเวณ 1,600 เหรียญบริเวณนี้อยู่นะคะอย่างเมื่อวานก็สังเกตเห็นว่าพอราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาแล้วก็เกือบๆจะไปทดสอบบริเวณ 1,600 เหรียญนะคะก็เริ่มมี ทางเทคนิคก็เริ่มเป็น oversold นะคะแล้วก็มีแรงเทขายออกมานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็ลองดูว่าถ้าเกิดราคาทองคำนะคะมีแรงซื้อกลับเข้ามาแล้วก็สามารถเบรกผ่านขึ้นไปได้ก็แนะนำอาจจะซื้อสะสมแล้วก็
ใช่ครับ
เล่นระยะสั้นได้ที่บริเวณ 1,600 ถึง 1,625 เหรียญบริเวณนั้นนะคะ แต่ว่า
ครับ
ถ้าเกิดนักลงทุนระยะยาวนะคะ อยากจะเข้ามาสะสมทองคำก็อาจจะรอดูนะคะ เพราะว่าบริเวณแนวต้านบริเวณอย่างที่บอกไว้ก็ถือว่าเป็นแนวต้านที่สำคัญ ถ้าเกิดว่าผ่านไปได้ถึงจะค่อยมา follow buy ทีหลังนะคะ หรือว่าโอกาสที่จะ test แล้วก็ยังไม่ผ่านแล้วก็มีการปรับตัวลงไปก็ยังมีอยู่ค่ะ
ครับคุณนัทครับในแง่ของปัจจัยพื้นฐานนะครับตรงนี้ณเวลานี้เป็นยังไงกันบ้างดูเหมือนว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศกรีซแล้วก็ประเทศอื่นในยุโรปเนี่ยจริงๆก็ยังหาจุดจบยังไม่เจอนะฮะตรงนี้จะส่งผลกระทบอย่างไรครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันพุธนี้นะคะ นักลงทุนก็กำลังติดตามดูอยู่ ก็จะสังเกตเห็นว่าเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้ก็โอกาสที่ราคาทองคำยังเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆก็ยังมีนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะมีการประชุมอย่างไม่เป็นทางการของทางผู้นำยุโรปด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนกำลังจับตาดูอยู่ และจะสังเกตเห็นว่าอย่างวันศุกร์ที่ผ่านมาการที่ราคาทองคำ rebound ขึ้นมานะคะ ก็ทั้งทางเทคนิคด้วย แล้วก็ประกอบกับ เหมือนกับมีความต้องการเข้ามาซื้อทองคำมากขึ้นในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย จะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็เคลื่อนไหว ทิศทางตรงกันข้ามกับสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆด้วยนะคะ รวมทั้งอย่างวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ SPDR ก็มีการเข้ามาซื้อทองคำเพิ่มขึ้น 4.23 ตันนะคะ
ครับ
ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้การที่ราคาทองคำปรับตัวลงไปแรงๆนะคะ ก็ยังมีดีมานด์แล้วก็ความต้องการซื้อทองคำอยู่ด้วยค่ะ
ครับมาดูทิศทางของราคาขายปลีกในบ้านเรากันบ้างนะครับในส่วนของทองคำแท่งเนี่ยดูเหมือนว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่าเงินบาทจะเป็นลักษณะของการอ่อนค่าแต่ว่าวันสองวันนี้ดูเหมือนว่าจะแข็งค่าขึ้นมาได้เล็กน้อยนะครับทิศทางมองไงครับ
ค่ะสำหรับ ราคาทองคำในประเทศนะคะก็ให้ดูแนวรับบริเวณ
ครับ
23,450 นะคะ แล้วก็ 23,300 บริเวณนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าราคาทองคำมีการอ่อนตัวมาบริเวณนั้นก็แนะนำอาจจะเข้ามาซื้อสะสมแล้วก็เล่นระยะสั้นได้นะคะ แต่ถ้าหลุดบริเวณ 23,200 บาท บริเวณนั้นลงไปก็อาจจะทยอย มีขายออกมาก่อนก็ได้นะคะคัทลอสออกมา ส่วนแนวต้านนะคะ บริเวณ 23,800 แล้วก็ 24,170 บาท ตรงนี้ต้องบอกว่าราคาทองคำในประเทศนะคะ ก็ยังเคลื่อนไหวไม่มากนักเพราะว่าค่าเงินบาทก็เคลื่อนไหวในทิศทางตรงข้ามกับราคาทองคำด้วยก็เลยหักล้างกันด้วยค่ะ
ใช่ ครับถ้ายังไม่มี position อยู่ณเวลานี้คุณนัทจะแนะนำไงครับ
ค่ะ ก็ถ้ายังไม่มี position บริเวณนี้นะคะ ก็ลองดูว่าถ้าราคาทองคำมีการ ขึ้นไปทดสอบบริเวณแนวต้าน 1,600 เหรียญอีกครั้ง แล้วไม่ผ่านก็อาจจะเปิด short position ลงมาได้นะคะ หรือว่าถ้านักลงทุนที่เป็นนักลงทุนสะสมทองคำแท่งนะคะ
ครับ
ก็รอดูบริเวณราคาทองคำย่อตัวบริเวณแนวรับจะดีกว่า แล้วค่อยเข้ามาสะสมบริเวณนั้นค่ะ
ครับได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณนัทครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ